สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะเรียนกันวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พบกับคุณครูมัลลิกานิลาลงนะคะ หรือครูบุ้ง ค่ะ เรายังขึ้น หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เรื่องการบวกการลบจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ที่เราจะเรียนก็คือการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยจะมีทั้ง ไม่มีการทดแล้วก็มีการทดนะคะ อ่ะ ดูอันแรกเลย การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแบบไม่มีการทด ขอยกตัวอย่างนะคะ มีปลาทอง สิบหก ตัว มีปลานกยูง ยี่สิบ เอ่อ มีปลาหางนกยูง ยี่สิบสอง ตัว รวมมีปลาทองและปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัว มีปลาทอง สิบหก ตัว มีปลาหางนกยูง ยี่สิบสอง ตัว รวมมีปลาทองและปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัว เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก เพราะว่าโจทย์ถามว่ารวมมีปลาทองและปลาหางนกยูงทั้งหมดกี่ตัวนะคะ เราจึงใช้เป็นวิธีการบวกดังนี้ จะได้เป็น สิบหก บวก ยี่สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จะได้เป็น สิบหก บวก ยี่สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ใช้แผนภาพแสดงการหาผลบวกของจำนวนทั้งสองจำนวนดังนี้นะคะ จำนวนแรกก็คือ สิบหก กับ ยี่สิบสอง เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยจะเป็น สามสิบแปด หรือ สิบหก บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ สามสิบแปด นะคะ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบ แล้วหาผลบวกดังนี้ นะ นักเรียนดูนะคะลูก มีหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วย เราจะเริ่มบวกกันที่หลักหน่วยก่อนนะ ในที่นี้ก็คือ หก บวก สอง มีค่าเท่ากับ แปด นะคะ ในหลักหน่วย หก บวก สอง มีค่าเท่ากับ แปด ในหลักสิบ หนึ่ง บวก สอง มีค่าเท่ากับ สาม นะคะ ในหลักสิบ หนึ่ง บวก สอง มีค่าเท่ากับ สาม หรือ สิบหก บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ สามสิบแปด แบบนี้ก็ได้นะ นักเรียนสามารถแยกเป็นหลักสิบหลักหน่วยแบบนี้ หรือจะเขียนแบบนี้เลยก็ได้ เป็นการบวกในแนวตั้งนะคะ อ่ะ ดูขั้นตอนที่หนึ่ง การบวกในหลักหน่วย หก หน่วยบวกกับ สอง หน่วยจะได้ แปด หน่วย เห็นไหมคะ เขียน แปด ในหลักหน่วย นักเรียนบวกหลักอะไรนักเรียนเขียนในในหลักนั้นนะลูกนะขั้นตอนที่สองการบวกในหลักสิบ การบวกในหลักสิบนะคะหนึ่งสิบบวกกับสองสิบได้สามสิบเขียนสามในหลักสิบเห็นไหมคะเขียนเลขสามอยู่ในหลักสิบ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่บอกว่าสิบหกบวกยี่สิบสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมจะได้เป็นสิบหกบวกยี่สิบสองเท่ากับ สามสิบแปดนะคะ อ่ะสรุปง่ายๆก็คือการบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแบบไม่มีการทดให้นำจำนวนในหลักเดียวกันบวกกันนะคะการบวกจำนวนนับสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะแบบไม่มีการทดให้นำจำนวนในหลักเดียวกัน บวกกัน ทีนี้การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแต่ว่ามีการทดอันนี้จะยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแต่มีการทดนักเรียนดูนะว่าเป็นยังไงครูปุ้มขอยกตัวอย่างนะคะเป็นโจทย์ปัญหา บัวเก็บมะม่วงมาสิบแปดผล เก็บแตงโมอีกเจ็ดผล มีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล บัวเก็บมะม่วงมาสิบแปดผล เก็บแตงโมอีกเจ็ดผล มีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกทำไมเราถึงใช้การบวกเพราะเขาถามว่ามีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล เพราะว่ามะม่วงกับแตงโมเนี่ยเป็นผลไม้นะคะโจทย์จึงถามว่ามีผลไม้ถึงทั้งหมดกี่ผลเราจึงใช้การบวก นะเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้นะคะก็คือสิบแปด สิบแปด บวกเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะคะได้เป็นสิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะดูขั้นที่หนึ่งนะคะขั้นที่หนึ่งแสดงจำนวนสิบแปดกับเจ็ด ขั้นที่หนึ่งแสดงจำนวนสิบแปดกับเจ็ดนะคะมีสิบกับแปดแล้วก็เจ็ดหน่วยขั้นที่สอง สิบหน่วยจัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบ งงไหมขั้นที่สองนะคะสิบหน่วยจัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ เห็นไหมจากตรงนี้ขึ้นมาอีกสองตรงนี้ก็ครบสิบพอดีเลยนะคะจะได้อีกหนึ่งสิบขั้นที่สามเขียนแสดงจำนวนการจัดกลุ่มใหม่ เขียนแสดงจำนวน การจัดกลุ่มใหม่จะได้ดังนี้มีค่าเท่ากับสองสิบแล้วก็ห้าหน่วยก็คือยี่สิบห้า สองสิบกับห้าหน่วยก็คือยี่สิบห้านั่นเอง นะคะ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบแล้วหาผลบวกดังนี้ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบแล้วหาผลบวกดังนี้ เหมือนเดิมเลยนะคะมีหลักหน่วยกับหลักสิบเห็นไหมคะหลักหน่วยกับหลักสิบหลักหน่วยจะมีเลขเจ็ดกับแปดหลักสิบจะมีเลขหนึ่ง นะคะลูกอ่ะดูขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งคือการบวกในหลักหน่วย ขั้นตอนที่หนึ่งคือการบวกในหลักหน่วยแปดหน่วยบวกเจ็ดหน่วยจะได้สิบห้า นะจะได้สิบห้าหน่วย จัดครบจัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบกับห้าหน่วย จัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบกับห้าหน่วยเห็นไหมคะเขียนห้าในหลักหน่วยเห็นไหมลูกเขียนห้าในหลักหน่วยนี้นะคะแล้วทดหนึ่งสิบไปหลักสิบ แล้วทดหนึ่งสิบไปที่หลักสิบเห็นไหมคะเนี่ยหนึ่งสิบไปที่หลักสิบ เขียนหนึ่งในหลักสิบนี่เป็นแบบนี้เลย ขั้นตอนที่สองการบวกในหลักสิบ การบวกในหลักสิบนะคะหนึ่งสิบ หนึ่งสิบก็คือที่มีอยู่แล้วเนี่ย กับจำนวนทดมาอีกหนึ่งสิบก็คือตัวสีแดงนี้นะคะ ได้สองสิบ ได้สองสิบเนาะเพราะฉะนั้นเขียนสองในหลักสิบแบบนี้เลยนะคะในแบบนี้เลยหรือนักเรียนอาจจะทำเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ถ้านักเรียนเกิดความชำนาญแล้วนะคะสิบแปดบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบห้า แปดบวกเจ็ดได้ก็เท่ากับสิบห้าใส่ห้าแล้วทดหนึ่ง นะคะหลักสิบ หนึ่ง หนึ่งมีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็บวกอีกสิบบวกอีกหนึ่งสิบได้เท่ากับสองนะคะได้เท่ากับยี่สิบก็ใส่เลขสองลงไป เพราะฉะนั้นสิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบห้าง่ายๆเลยนะคะ อ่ะพิจารณาการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและก็ส่วนรวม พิจารณาการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยลบส่วนรวม เรียนดูนะสิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบแปดบวกเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะสิบแปดเท่ากับสิบบวกแปดเห็นไหมถ้าเรากระจายออกมาก็คือสิบแปดเท่ากับสิบบวกแปด สิบแปดบวกเจ็ดก็เท่ากับสิบบวกแปดบวกเจ็ด นะคะได้เท่ากับสิบบวกสิบห้า สิบห้ามาจากไหนสิบห้าก็มาจาก แปดบวกเจ็ดนั่นเองสิบห้ามาจากแปดบวกเจ็ดนะคะสิบก็ยังอยู่คงเดิมเพราะฉะนั้นสิบบวกสิบห้าได้เท่ากับยี่สิบห้า นะคะสิบบวกสิบห้าได้เท่ากับยี่สิบห้าดังนั้นสิบแปดบวกเจ็ดจึงมีค่าเท่ากับยี่สิบห้า นะคะการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยลบส่วนรวม ช่วยให้พาหาผลบวกได้รวดเร็วขึ้น ช่วยให้นักเรียนหาผลบวกได้รวดเร็วขึ้นนะคะอันนี้คือตัวช่วยอย่างหนึ่งเนาะ หาผลบวกของสิบห้ากับสามสิบเจ็ด หาผลบวกของสามเอ่อของสิบห้ากับสามสิบเจ็ด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้นะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ดังนี้ก็คือสิบห้าบวกสามสิบเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม สิบห้าบวกสามสิบเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ดูขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งแสดงจำนวนสิบห้ากับสามสิบเจ็ด ขั้นที่หนึ่งแสดงจำนวนสิบห้ากับสามสิบเจ็ด สิบกับห้า สิบ หนึ่งสิบกับห้าหน่วย แล้วก็สามสิบกับเจ็ดหน่วย เห็นไหมคะ ทีนี้เหมือนเดิมเลยก็คือจัดกลุ่มให้ครบสิบนะคะ ขั้นที่สอง สิบหน่วยจัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบ หน่วยนะคะ สิบหน่วยจัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบ ก็จะเหลือหน่วยแค่สองนะคะ หน่วยแค่สองตรงนี้ ขั้นที่สามเขียนแสดงจำนวน <coughs> การจัดกลุ่มใหม่ เขียนแสดงจำนวนการจัดกลุ่มใหม่จะได้เป็นห้าสิบสอง ก็คือห้าสิบกับอีกสองหน่วยเป็นห้าสิบสองนะคะ เขียนตัวเลขแสดงการบวกจำนวนในหลักหน่วยและหลักสิบแล้วหาผลบวกดังนี้เลย มีหลักสิบกับหลักหน่วยเหมือนเดิมเลยนะคะ หลักหน่วยจะมีห้ากับเจ็ด ห้าบวกเจ็ดนะคะ หลักสิบก็คือหนึ่งบวกสาม ทีนี้นักเรียนดูทีละขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งการบวกในหลักหน่วยนะคะ การบวกในหลักหน่วย ห้าหน่วยบวกเจ็ดหน่วยได้สิบสองหน่วย ห้าหน่วยบวกเจ็ดหน่วยได้สิบสองหน่วย จัดกลุ่มครบสิบได้หนึ่งสิบกับสองหน่วย นี่ก็อันนี้ก็คือหนึ่งสิบนั่นแหละนะคะ กับสองหน่วยตรงนี้ เราจึงเขียนสองในหลักหน่วย และทดหนึ่งสิบไปที่หลักสิบ เขียนหนึ่งในหลักสิบ ก็คือตัวนี้นั่นเอง ขั้นที่สอง การบวกในหลักสิบ หนึ่งสิบบวกกับสามสิบ นี่นะคะ หนึ่งสิบบวกกับสามสิบ ได้สี่สิบแล้วใช่ไหม แล้วยังมารวมกับจำนวนที่มาทดเพิ่มอีกหนึ่งสิบ ได้เป็นห้าสิบ เพราะฉะนั้นเขียนเลขห้าในหลักสิบนะคะ หรือนักเรียนจะทำแบบนี้ก็ได้ถ้านักเรียนเกิดความชำนาญแล้วนะคะ สิบห้าบวกสามสิบเจ็ด จึงมีค่าเท่ากับห้าสิบสอง ทีนี้เพื่อความถูกต้องและแม่นยำนะคะ นักเรียนจะต้องพิจารณาการบวก พิจารณาการบวกโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมดังนี้ สิบห้าบวกสามสิบเจ็ด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ สิบห้าบวกสามสิบเจ็ด เท่ากับสิบห้าบวกสามสิบห้าบวกสอง ได้เท่ากับห้าสิบบวกสอง ห้าสิบมาจากไหน ห้าสิบก็มาจากสิบห้าบวกสามสิบห้านะคะ ได้ห้าสิบบวกสองนะคะ สิบห้าบวกสามสิบเจ็ด จึงมีค่าเท่ากับห้าสิบสอง สรุปง่ายๆเลยนะคะ การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยแบบมีการทดจากหลักหน่วยไปหลักสิบ เมื่อผลบวกของจำนวนในหลักหน่วยเป็นจำนวนสองหลัก การบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยมีการทด จากหลักหน่วยไปหลักสิบเมื่อผลบวกของจำนวนในหลักหน่วยเป็นจำนวนสองหลัก สอง หรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เพื่อให้จำนวนสองจำนวนบวกกันได้สิบแล้วบวกโดยใช้วิธีบวกจำนวนที่ไม่มีการทด หรือใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวม เพื่อให้จำนวนสองจำนวนบวกกันได้สิบแล้วบอกบวกโดยใช้วิธีบวกจำนวนที่ไม่มีการทด นะคะ อ่ะทีนี้ การสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวน การสลับที่ของการบวกจำนวนนับสองจำนวน อันนี้ง่ายๆเลยนะคะลูก นักเรียนดูนะ มีหัวใจสามดวงกับหัวใจสี่ดวง รวมเป็นหัวใจเจ็ดดวง นะคะ หรือหัวใจสี่ดวงกับหัวใจสามดวง ก็รวมเป็นเจ็ดดวงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามบวกสี่เห็นไหมคะสามบวกสี่ มันจึงเท่ากับสี่บวกสาม เพราะว่ามันมีค่า เท่ากัน มันมีค่าเท่ากันสามบวกสี่ก็ได้เจ็ดหรือว่าสี่บวกสามมันก็ได้เจ็ดอันนี้คือการสลับที่ของจำนวนนับสองจำนวน นะคะ หรือจะยกเป็นแผนภาพแบบนี้ ยกตัวอย่างเป็นแผนภาพแบบนี้ก็คือยี่สิบสองบวกกับยี่สิบสาม เท่ากับสี่สิบห้านะคะยี่สิบสองบวกยี่สิบสามเท่ากับสี่สิบห้าหรือยี่สิบสามบวกยี่สิบสองเท่ากับสี่สิบห้า ยี่สิบสามบวกยี่สิบสองเท่ากับสี่สิบห้านะคะ เพราะฉะนั้นยี่สิบสองบวกยี่สิบสาม มีค่าเท่ากับยี่สิบสามบวกยี่สิบสองเพราะว่ามันทำไมลูก มันมีค่าสี่สิบห้าเท่ากันนะคะ ใช้การสลับที่ของการบวกได้เลย สรุปง่ายๆก็คือการบวกจำนวนสองจำนวนใดๆสามารถสลับที่จำนวนทั้งสองโดยที่ผลบวกยังคงเดิม การบวกจำนวนสองจำนวนใดๆสามารถสลับที่จำนวนทั้งสองโดยที่ผลบวกยังคงเดิมนั่นเอง อ่ะทีนี้มาดูการบวกจำนวนนับสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ การบวกจำนวนนับสามจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยคุณปุ้มขอยกตัวอย่าง คุณแม่ซื้อน้ำตาลยี่สิบสี่บาท น้ำปลายี่สิบสองบาท น้ำส้มสายชูสิบสามบาท คุณแม่ต้องจ่ายเงินกี่บาท นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและแสดงวิธีการบวกได้ดังนี้ ดูวิธีที่หนึ่งนะคะ วงเล็บยี่สิบสี่บวกยี่สิบสองเท่ากับสิบสาม เออ ขออภัยค่ะ วงเล็บยี่สิบสี่บวกยี่สิบสองบวกสิบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีที่สองก็จะเป็น ยี่สิบสี่ บวก สิบสาม วงเล็บ ยี่สิบสี่ บวก สิบสาม บวก ยี่สิบสอง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีที่สาม วงเล็บ ยี่สิบสอง บวก สิบสาม บวก ยี่สิบสี่ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีง่ายๆคือนักเรียนจะต้องทำในวงเล็บเนี่ยให้เสร็จก่อน แต่ทีนี้มันเป็นการบวก มันบวกสามจำนวนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเอาอะไรมาอยู่ตรงไหนในตำแหน่งใดก็แล้วแต่มันก็มีค่าเท่ากัน ก็คือ ห้าสิบเก้า เห็นไหมคะ วิธีที่หนึ่งก็มีค่าเท่ากับ ห้าสิบเก้า วิธีที่สองมีค่า ห้าสิบเก้า วิธีที่สามก็มีค่า ห้าสิบเก้า เช่นกัน นะ วิธีที่หนึ่งดูนะ ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสอง ได้ สี่สิบหก สี่สิบหก ได้แล้วเนี่ยเอาไปบวกกับ สิบสาม จึงได้ ห้าสิบเก้า นะคะ วิธีที่สอง ยี่สิบสี่ บวก สิบสาม เท่ากับ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด เมื่อได้แล้วเอาไปบวกกับ ยี่สิบสอง ก็ได้ ห้าสิบเก้า วิธีที่สาม ยี่สิบสอง บวก สิบสาม ได้เท่ากับ สามสิบห้า ให้ อา เอา สามสิบห้า บวก ยี่สิบสี่ ที่เหลือเนี่ยก็ได้เท่ากับ ห้าสิบเก้า เหมือนกันนะคะ สรุปง่ายๆ เครื่องหมายวงเล็บเนี่ยเรียกว่าวงเล็บนะลูกนะ ใช้แสดงการบวกจำนวนสองจำนวนในวงเล็บก่อน แล้วจึงบวกกับจำนวนที่เหลือ เครื่องหมายวงเล็บอันนี้นะคะ เรียกว่าวงเล็บเนาะ ใช้แสดงการบวกจำนวนสองจำนวนในวงเล็บก่อน แล้วจึงบวกกับจำนวนที่เหลือนั่นเอง วิธีที่สี่ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก ยี่สิบสี่ บวก ยี่สิบสอง บวก สิบสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็หาคำตอบนักเรียนดูนะ มีหลักหน่วยกับหลักสิบเห็นไหมคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การบวกในหลักหน่วย บวกจำนวนในหลักหน่วยได้เก้า เขียนเก้าในหลักหน่วย ขั้นตอนที่สอง การบวกในหลักสิบ บวกจำนวนในหลักสิบได้ห้า เขียนห้าในหลักสิบเห็นไหมคะ การบวกสามจำนวน การบวกจำนวนสามจำนวนก็คือหาผลบวกของสองจำนวนแรกก่อน แล้วบวกกับจำนวนที่สาม หรือบวกทั้งสามจำนวนพร้อมกันเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวการบ้านครูบุ้งขออนุญาตให้ในชั่วโมงแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่นักเรียนตั้งใจเรียน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ